เอาละครับโดนเฉย โอ้โหโอ้โหเอาดิเอาดิ โอ้โหคามือ เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนั้นขึ้นก่อนฝั่งนู้นน่ะ เอออยู่แล้วสุดยอด มาอีกแล้วหนึ่งครับ เฮ้ยมาแล้ว จึก โอ้หนัก
ไหนบอกมีตัวเล็ก
โฉมโฉมโฉม เรียบร้อยใส่ขอตัวทางนี้หน่อยอันโดนเลยดิโดนเต็มครับโอ้โหมายังไง ไม่ไหวก็ต้องไหว สวัสดีครับ นี้ทริปตกปลานะครับผม นี่วันนี้จะออกหมายไกลกันนะครับ สมาชิกวันนี้5 คน
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหลัง
นี่
มีบอกเลย
มีปะใครมีบอกวะ นั่ง
เอายัง
โอเคครับ เอาละครับโดนเฉย
ดุ้งเลยสักกระโดดเลย
ลุกยืนเลยอ่ะ
ผมนี่ลุกขึ้นเลยครับ เก่งใจน้องแต่บอกคุณไปลำวง นั่นขยับทางนี้
มาเลย
นั่งเหี้ยอะไรก็มึงไหลเลยทางนี้กูอยู่คนสุดท้าย
ไม่ใช่นั่งตรงนู้นตรงนู้นมันพอดีคันน่ะมันเชื่อกูดิข้างหลังมันยอมมานั่งที่ไปยืนใกล้นะ
มาแล้ว
จ่าร้อยขวางดีๆที่เป็นแนวกระดาน
โอ้โหโอ้โหเอาดิเอาดิ
ใจเย็นใจเย็นเอาตัว
ถ้าเป็นแถวบ้านนี้ตะโกนแล้วโดนแล้วเลย ตะโกนดังๆอ่ะ ตะโกนเกียนเรือข้างๆอ่ะ
พี่ต้องไงพี่ต้อง
ขึ้นมาผมขึ้นมากูว่าสงสารมันเหมือนกันนะต้องไหนอยากให้มันวิ่งไหน
พันเหรอ
มานี่ก็ลั้น
เอาขึ้นหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวเอาขวาหน่อยได้ปะ เดี๋ยวมันพันอ๋อ
ไป
เอาขึ้นก่อนนะ
แต่ต้องขึ้นก่อนก็ได้ของเองอ่ะ
ที่จิกอยู่ไหน อ่ะฝากไต่หน่อยแล้วกัน
มันเป็นหน้าที่ครับ โอ้ยไหนบอกมึงนะ
เอ้ยมาแล้ว นี่ เอาละครับ เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย นี่ มาแล้วครับปลาอินทรี เอาครับนับหนึ่ง โอเคครับ
ไอ้อัน
นี่
ระวังขาระวัง อันตราย
ปลาแดงไอ้เหี้ย
เอ้ยกูโดนปลาแดงไงวะเนี่ย
แล้วแดกกูจะแดกเลย
เอ้ยจะสาวขึ้นมาสูงอะนะ โถเอ้ยปลาแดงกินเฉย
แต่ว่า
เฮ้ย เฮ้ยหลุด เฮ้ยหลุดเฉยเลยดูดิ ไม่หรอกแต่มันไม่มีน้ำหนักเลยนะ
ตัวเล็กไง
โถเอ้ย ไปเอาไหม หลุดไปบ้าง
แล้ว ดูขาด
โอ้โห
อยู่ว่า
อยู่วะ โอ้ตายแล้วเอาไหม
เบรกยังไงอย่างนั้นเลยเอาอยู่ทั่วหมดเลยตอนนี้
เอาละครับ
เหี้ยตัวใหญ่
ไต่มาเฉย โอ้โหวิ่งไม่หยุด ไต่เอาแล้วตัวอะไรเอ่ย โอ้ยใหญ่
อ่ะ
ขอดูปลาไต่หน่อยดิ โอ้โหตัวอะไรอะ จึก
โอ้ย
โอ้หนัก
ไหนบอกมีตัวเล็กวะ
โอ้ย
ไอ้เพิ่ม ไหนบอกปลาตัวเล็กวะ
โอ้ยปลาตาบอดนี่หว่าดูดิ <laughs> มาแล้วครับตัวนี้ ใช้ได้
มันโดนครับ
โอ้โห หลังเรือได้ยินเสียงอะไรแก๊กๆวะเนี่ย โอ้โห สุดยอดโอ้โห อะไรเนี่ย รอหน้าเรือด้วย รอหน้าเรือด้วยขึ้นยังขึ้นยัง มาแล้ว อินทรีโอ้โห ไม่ให้จับด้วย
จับดิ
อันใช้
แป๊บเดี๋ยวนะ
อันใช้
มันหนานะ
อเล็กอเล็กอเล็กเออมา
ตัวเล็ก
เอาเถอะเรื่องเล็กใหญ่เลยนะ
เย้
นี่
มา
เอาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง
เร็วๆ ช่วงชุลมุน
โอเคครับออกครับ
จนไม่กล้าวัดแล้วอ่ะ
เอ้ยกระหิน
คือแบบว่าไอ้เหี้ยตึกเก่งกูไม่กล้า
เฮ้ย
เอาละ
วัดอ่ะ
โตกันอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยหินว่ะ
ปล่อย
อุ้ยยังอยู่เว้ย
ปล่อยซ่อนหัว ปลาวิ่งนั่นน่ะ วิ่งมาพันสังไง
เออ
ถูกปะตึกเลย
ยังอยู่ดึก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 เลยอะ
เดี๋ยวเก็บก่อนครับ
เดี๋ยวเรือโดนอะไร
อ๋อครับมาพร้อมฝนนะ ไม่กลัวครับถ้าปลากิน
ไปเข้าไปหมดแล้ว
จากนักล่ากลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ดู
ยังห้าวอยู่นี่ยังห้าว
แต่ว่ายังไม่กลัวนะครับยังไม่กลับ
เข้าไป
เอาแล้วพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถเก่ง
รอก่อนนะฮะ
เอาขับอยู่แล้ว รถเรียน
Let's go. Yeah.
ไปให้สุดขอบฟ้า
อีกแล้วต่อยอะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย ของเราไม่มากินของเราเลยวะ
ดีอ่ะ
ช่วงเหนื่อยเนี่ยช่วงนี้ช่วงเหนื่อย
โอ้ เอามาแล้วมาแล้วโอ้โห เอาดิ
เหี้ยควันออกลอกเลย
โอ้
โหดไปโหดไปโหดเรื่องโหดไป
หมดเลยหมดเลยหมดไปเลย
อุ้ย
พอ
โอ้โหคามือ
ระวังบวกฝั่งนู้น
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอาขึ้นก่อนฝั่งนู้นน่ะ เอาขึ้นมาปลดกัน ปลด ตัดได้ปะตัดได้ปะ
เนี่ยขอโทษ
ตัดได้ไหม
โอ้กินเต็มเลยนะ
พันเหรอ เฮ้ยระวังมือนะตัดทิ้งเลยตัด
ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งตัดทิ้งอย่าโดนมือ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
นี่เราตีทางนี้ตีทางนี้
มาเป็นเลยยังดู
ไต่ได้ปะเมื่อกี้หลุดเหรอ
หลุดตรงนี้หลุดข้างเรือ้เนี่ย
โอ ยตัวเอ้ย
โทษทีโทษที
อืม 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 ลอยแล้วลอยแล้วอุ้ย อุ้ยมาแล้วเว้ยอุ้ยอย่าอยู่เฮ้ยที่จิกอยู่ไหนที่จิกอะ
ไหน
จิกหน่อยดิ อย่าอยู่ตัวนี้
มา
อย่าอยู่อย่าอยู่ มาแล้วจึกวิ่ ไม่โดน
มาใกล้กูดิ
เดี๋ยววนมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปยัง
มางี้ดิ อันตัด
เฮ้ยเอาเลยจิกเลยอยู่แล้วสุดยอด มาอีกแล้วหนึ่งครับ
เอา
สุดยอดมาอีกแล้วหนึ่ง
จะปลดจะปลดจะปลดจะรีบตี
อู้ มา
จับไว้จับไว้ของกูเกี่ยวอย่างเงี้ยแม่งเสือกหลุดไอ้สัตว์หลุดอยู่ข้างเรือเนี่ย ไป
เอาละ
ปล่อยไว้ระวังขาขาไปไหนแล้วช่างแม่งปล่อยไว้วางไว้นะ
โอเค โอเคครับ เอาละครับหลังเรือเลยเสียงก็อะไรก็แก่ก็แก่งั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ยรอแป้งว่าเอาไว้สัตว์
โอ้ แม่งมาว่ะมันมาแป๊บเดียวมันเอาแล้วว่ะ เอาใครจะสับเอาสับเอาข้างหลัง
รอแป้งว่า
อะไรวะเนี่ย
มาแล้วบอก
นี่ มาแล้วบอกนะ
ปล่อยไปปล่อยไปติดข้างหรือเปล่า ตีไปทางเรือน่ะเรือกำลังวิ่งมา
อุ้ยโดดอีกแล้วอุ้ยโดดอีกแล้ว โดดโชว์อีกแล้วข้างหลังเรือ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้มันเยอะเลย
เฮ้ยบัสตัดดิบัส
เฮ้ยที่จิกอยู่ไหนอะ
ใส่ ต้นที่จริงไหนต้นที่จริงไหนกูดิ
ที่จิกขอที่จิกเลยมา
นั่นน่ะ
โอเคมาแล้ว
โดดดู
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้างล่างเราเนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
อือหือไอ้ได้พอดีหลุดเฉยดูดิ
บาส สัตว์ดีนะหลุดพอดี
หลุดพอดี
อ่ะ
เร็วๆทำ
วางดิวางดิ
เฮ้ยไอ้เล็กทางนี้
อุ้ยแจ๋ว ไปกำลังกินเลย
เนี่ยมันไม่ได้เนี่ยโดดเข้าไปไม่ได้
โอ้ยปลาโดดเทียบเลย
ไป
ตีไปถึงอุ้ยโดดเต็มเลย ไอ้เหี้ยจิกพอดีเลยอุ้ยโดดเพียบเลยเว้ย
หุ่นตรงนี้ข้างหลังเนี่ย
ตีเลยตีเลย
เบาๆไอ้เหี้ยก็ตื่น
โทษนะครับโทษนะ โอเคครับ เหี้ยตัวติ๊ก
ถูกคือมันไม่อยู่เป็นจุดหรอกมันกระจายกันอยู่ตอนนี้
ตัวเล็ก
ใหญ่เอาหมด มีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ
โหมันไม่ใช่ปลาอินทรีเลย ปลาเต็กโก้
อ๋อ
ปลาอะไรครับเนี่ย ปล่อยผิดแผนปล่อย โอ้ยปลามาแดกอะไรตรงข้างๆกูเนี่ย อุตส่าห์หลบมาสักพักอยู่ฝั่งนี้ไต่ก็มาอีกแล้ว โอ้ย
ทางไหนวะขวาเนาะ
เอาละครับไต่เอาแล้ว อือหือ
นู่นน่ะการบานเลยเนี่ยเป็นฝูงเลยนู่นน่ะ
ฮะ
นู่นน่ะหน้านู่นน่ะเป็นฝูงนู่นน่ะ
มันก็พูดไป
ไม่ใช่คนละปลา
อุ้ย ไอ้ลิงไอ้ลิง
ไปดิไปดิเจมาเล้งโดดเต็มเลยข้างนอกอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อนนะ มาแล้วครับอือหืออือหือ
ปลาเป็นปลากดตีนนะ
อัน
นะ
มาแล้วโอ้โหโดนอีกแล้วฮะ
ยิ้มอยู่ โดนตรงต้น
นี่
ครับ
อินทรีมาแล้วครับ สุดยอดโยนทิ้งน้ำไปเลย
โอเค
เอาอีกแล้ว
จัด
อย่าพึ่งรอกันก่อนรอด้วยดิรอด้วย ไปไม่กลับ
ไปเอา
โอ้โหเสียงอะไรแบบ
เครื่องมา
เสียง
เอากดค่าน้ำต่ำเลยนะเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
น่ากลัวจัด ปลาอะไรอ่ะ
ใช่ปะเนี่ย
ทางนี้นี่มานี่นี่มาซ้ายนี่มาซ้ายนี่มา เห็นเลย
ต้องหนีอ่ะ
โอ้ไปท้ายเรือ ท้ายเรือของไม่ทัน ยอมเลย
ยังไม่ขึ้นนะฮะ
เต็มเลยเนี่ย น่าจะ100 กว่าตัวได้ตรงเนี้ย
ตรงนี้น่าจะ200,000ตัว อีกอยู่ไหนอะ มาละมาละมาละ ขาวมาละตัว
ขาวแล้วเหยื่อเขา
อ๋อเหรอ
เออขาวเหยื่อพี่เขา
อ๋อวัว อ๋อเออขาวๆเยอะพี่เขานี่มา
ขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยถือที่ตักล้อเนี่ย
<laughs> ยังไม่เห็นตัวนะฮะหลังผ่านไป 10 นาที
เดี๋ยว
A few moments later.
เลี้ยงมาตั้งนานเลยตรงนี้ไม่ได้นะ
อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะโฉมขาวมาเลย โฉมโฉมโฉม
แล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยยา เรียบร้อยไหลขอโชว์ทางนี้หน่อยอันโชว์หน่อยสิ โอ้โห
โอ้โหมันไอ้เหี้ย
โดน เต็มครับโอ้โหมายังไง เฮ้ยโออิชิด้วยนี่หว่าดูดิโออิชิดิ
โอ้ยชี้
เฮ้ยโออิชิจิกด้วยคันอะไรวะเนี่ย
ไปโอ้โหผมไม่เห็นอยู่ปลาแม่ง
คันโปร
ตอนนี้เวลา
เห็นทั้งเชื้อปลาเห็นทั้งปลาโดดเห็นทั้งอะไรสารพัดจะเห็นเลยไอ้เหี้ย
5:30แล้วนะครับ งานวันนี้เรา
เอาได้แค่เนี้ย
นี่ อินทรีครับ แล้วก็ปลาโฉมงามตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว สุดยอด โอเคครับไปพบกันใหม่ครับ กลับบ้าน
ไป